ทำอะไรกันคะ <laughs> กินไอศครีม วันนี้สามแฝดมาเที่ยวโอดาวาราโจค่ะ เหนื่อยมานั่งกินไอศครีม พี่กิน่ากินรสอะไรคะเนี่ย สตรอเบอรี่ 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 ของพี่หวานรสอะไรเนี่ย
抹茶。
มัทฉะ green tea
私も好きなやつ。
แล้วเจโน่รสอะไรล่ะ
ストロベリー。
สตรอเบอรี่ อร่อยไหม อร่อยครับ
美味しい。美味しい、これ。桜美味しい。桜美味しいね。